Hi, kids! I am Teacher Gracial. Nice to see you again.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้ว จำได้ไหมคะใครเอ่ย คุณเหมียวค่ะ เอ๊ะ teacher คะ เด็กๆจ๋า ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ แสดงว่าเราอยู่กันที่
Yes, we are at the beach.
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราอยู่กันที่ทะเลนั่นเอง วันนี้ครูเหมียวก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับทะเลค่ะ ชื่อเพลง โอทะเลแสนงาม เดี๋ยวเรามาเต้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
เด็กๆจ๋า แล้วรู้ไหมเอ่ยว่าน้ำอยู่ที่ไหนกันบ้าง ถูกต้องค่ะ ในทะเลก็มีน้ำค่ะ
C S S C S E A C.
น้ำที่อยู่ในทะเลจะเป็นน้ำเค็มนะคะเด็กๆ เพราะมีเกลือและแร่ธาตุค่ะ แต่เราดื่มน้ำจากน้ำทะเลไม่ได้นะคะ เค็มปี๋เลยค่ะเด็กๆ
When I was a kid, I experienced drinking seawater while swimming.
อ๋อ เวลาเล่นน้ำทะเลแล้วคลื่นแรงๆ ก็มีบ้างนะคะ ที่น้ำทะเลไหลเข้าไปในปากของครูเหมียว ถึงได้รู้ว่าน้ำทะเลเค็มมากๆเลยค่ะ ทะเลนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ทั้งพืช ทั้งสัตว์ และนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่พักผ่อนด้วยค่ะ เด็กๆเคยไปเที่ยวกันใช่ไหมล่ะ และนอกจากน้ำทะเลแล้ว เราจะหาน้ำได้จากที่ไหนอีกคะ teacher
We'll get to know more about the sources of water.
ดีเลยค่ะ เราจะไปเรียนรู้แหล่งน้ำอื่นๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ แหล่งน้ำในธรรมชาติแหล่งต่อไปก็คือ น้ำตกค่ะ
Waterfall. W, w, waterfall. W A T E R F A L L. Waterfall.
น้ำตกเป็นแหล่งน้ำจืดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นน้ำที่อยู่บนภูเขาแล้วไหลเป็นสายน้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำค่ะ เด็กๆจ๋า น้ำตกนะคะยังเป็นที่อยู่อาศัยของปลาเล็กปลาน้อยด้วยค่ะ
And also, it is a place where we can relax and unwind.
เด็กๆเคยไปเที่ยวน้ำตกกันไหมคะ ครูเหมียวเคยไปค่ะ น้ำเย็นสบายมากเลยค่ะเด็กๆ แหล่งน้ำในธรรมชาตินี้คือ แม่น้ำค่ะ
River. R, R, river. R, I, V, E, R, river. The river is a large natural waterway.
ใช่ค่ะ teacher แม่น้ำจะมีขนาดใหญ่เกิดจากแหล่งน้ำและแม่น้ำสายเล็กๆไหลมารวมกัน เป็นแหล่งน้ำจืด และมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ด้วยนะคะ เช่น พืชและปลาน้ำจืดค่ะ เด็กๆจ๋าแหล่งน้ำในธรรมชาตินี้ก็คือ ลำคลองค่ะ
Canal. K, K, canal. C A N A L, canal.
ลำคลองเป็นแหล่งน้ำจืดที่เกิดขึ้นเองและขุดเชื่อมกับแม่น้ำนะคะ มีลักษณะเป็นคลองน้ำแนวยาวเลยค่ะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและปลาน้ำจืดเช่นเดียวกับแม่น้ำเลยนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าแหล่งน้ำต่างๆนั้นมักจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เช่น พืชหรือสัตว์น้ำค่ะ
Water plays an important role in our daily lives.
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ teacher น้ำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ และวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมเป่าสีต่อเติมเส้นผม โดยใช้สีน้ำค่ะ
Don't forget to take pictures of your activities and send them to your teacher.
เด็กๆสามารถถ่ายรูป หรืออัดคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเหมียวและ Teacher ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Goodbye!